iPhone 8 Plus จอแตกแบบนี้เราซ่อมได้ไหม ไปดูกันค่ะว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า ขั้นตอนแรกก็แกะเครื่องเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ตัว iPhone 8 Plus เนี่ยจะมีขั้นตอนอยู่ 3 ขั้นตอน เมื่อเราถอดจอมาแล้ว เราก็ต้องถอดพวกแพกล้อง ปุ่มโฮม แล้วก็แผ่นรองจอนะคะ ขั้นตอนการแกะเครื่องเนี่ยถ้ามีอุปกรณ์ยังไงก็ทำได้ค่ะลูกค้า จากนั้นก็นำจอใหม่มาลองจอดูนะคะ ว่าใช้งานได้หรือเปล่า ถ้าใช้ได้เราก็เอาพวกแพที่เราถอดออกมา ย้ายมาจอใหม่นะคะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องแกะระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสเสียได้ถ้าแพขาดสำหรับเครื่องลูกค้ามาแบบเช็คไม่ได้ เราก็จะไม่ได้รับประกันส่วนอื่นนะคะ เราจะรับประกันแค่จอที่เราเปลี่ยนให้เท่านั้น ลูกค้าดูเป็นงานธรรมดาเรามีประกันให้ 1 เดือนค่ะ ใช้เวลาเปลี่ยนเพียง 15 นาที เช็คอาการให้ฟรี งานซ่อมครบ 1,000 บาทขึ้นไป เราแถมฟิล์ม แถมสายชาร์จ หรือบัตรสมาชิกลูกค้าสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลย ประกอบเครื่องเสร็จแล้วก็มาเช็คเครื่อง ก่อนส่งลูกค้าอีกรอบนึงนะคะ ประกอบจอเสร็จส่งเครื่องลูกค้ากันค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจงานซ่อมสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์คลิปงานซ่อมด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย